โอ้ ไม่เหมือนเหมือนเหมือนปลาพยูนเลยนะ
คุณแม่นะ
ยิ้มจุ๊บน้องหน่อยเอาโหย เอ้โห ไม่กลัวด้วย
มาค่ะยังไม่สะใจนี้
อี พี ที่แล้วซูกัสตื่นเต้นไปกับการผจญภัยล่องแก่งในแม่น้ำอเมซอน เรามาดูกันว่า อี พี นี้ซูกัสจะสนุกและตื่นเต้นกับบรรดาสัตว์ทั้งหลายในซาฟารีเวิลด์ขนาดไหน ไปดูกันเลย
นี่นะคะคุณแม่จะพาน้องซูกัสไปถ่ายกับพี่ลิงนะคะ
นี่
นี่
ตัง
ขอคูปองด้วยค่ะคุณแม่ขาขอบคุณค่ะ
นี่อาจารย์น้องซูกัสอยู่ตรงกลางนะคะพี่พี่
อ่าแฮน
กลัวไหมลูก
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเดี๋ยวน้องกลัวยิ้มหวานก่อนยิ้มหวานโชว์ฟันดำ
ไม่กลัว ยิ้มหวานยิ้มหวาน
ยิ้มหวาน สวัสดีค่ะน้องก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องซูกัสสวัสดีค่ะด้วยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ hand up hand up hand up ยิ้มลูกยิ้มจุ๊บน้องหน่อยเอา
นี่
We only need the two of us together.
ไม่กลัวด้วย อ่ะจุ๊บแม่ด้วยจุ๊บแม่อ่ะจุ๊บ
นี่นะคะไม่มีกลัวเลยนะคะน้องซูกัส
ไม่ได้นะแบบเนี้ยพ่อหัว
เฮ้ยนี่นะคะเราจะไปดูวัวทะเลกันนะคะพี่ๆ
ใช่ตัวมัน
ไปดูข้างในกันดีกว่าว่าวัวทะเลเป็นยังไงคุณแม่ก็ไม่เคยเห็นนะคะ เราไปดูกันดีกว่าค่ะ
ใช่ เข้าแล้วครับ
นี่นะคะคุณน้องซูกัสกำลังดูพี่ปลาอยู่ด้วยนี่น้องซูกัสปลา
นี่ไงวัวทะเลโอ้ ไม่เหมือนเหมือนเหมือนปลาพยูนเลยนะ
คุณแม่นะ
พยูนเลยนะดูดิ
คุณแม่ว่ายน้ำนะคะพี่พี่
อ่ะดูสิน้องครับ
คุณพ่อดูมันเอาที่ไต่เดินปะคุณพ่อเหมือนย่องย่องย่องน้ำอ่ะ
ดูมันเหมือนปลาเหมือนกันนะ
ใช่ นี่นี่เราชื่อน้องสุกัสเราจักกันเปล่า
อ๋อนี่จำได้ใช่ไหมเนี่ยมาขอถ่ายรูปปะเนี่ย
ใช่นี่ไงนี่ไงมาอีกแล้วมาอีกแล้วใช่หรือเปล่านะใช่น้องสุกัสปะนะ
นี่ เอฟซี เอฟ เอฟ ซี น้องสุกัส
เราไปดูโชว์ปลาโลมากันนะคะพี่พี่ เฮ้ยน้องสุกัส
เฮ้ย จระเข้
เฮ้ยสุกัส
เฮ้ย ออกมาได้ยังไงเนี่ยอุ้ยน่ากลัวมากเลยเนี่ยเข้าไปใกล้ดิ
น้องสุกัสก็ตกใจคุณแม่ก็ตกใจนะคะพี่พี่เพราะว่าของจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้
เออเข้าไปใกล้สิดูสิ เออก็ทำเหมือนจริงมากเลยนะเนี่ยดูสิ
อ๋อคุณพ่อไม่ใช่เหรอคุณพ่อไม่ใช่งับคุณขาคุณแม่นะ
ว้าย ของจริงป่ะเนี่ย
คุณพ่อลองเอาคุณพ่อไปแตะก่อน
ฮะ ใส่ห่างใส่ห่างน้องสกัดจับสิไม่กัดหรอกมั้งอ่ะลองดูสิตัวนี้เชื่องตัวนี้เชื่อง ตัวนี้เชื่อง
น้องสุกัสเนี่ยเขาเรียกว่าจระเข้หรือเปล่า
โอเคลูก
อ้าว
เฮ้ยกลัวทำไมอะลูกฮะเมื่อกี้ลิงเมื่อกี้ลิงจุ๊บยังไม่กลัวเลย
อีกประมาณสิบห้านาทีคุณพี่
เราจะเปิดตัวแล้วนะโอ้คนเพียบเลยนะ รอดูปลาโลมาทั้งนั้นเลยนะ
เหมือนเรามาแย่งอะไรสักอย่างแล้วค่ะพี่
น้องสกัดกำลังเข็นรถอยู่นะ นี่น้องสกัดกำลังตื่นเต้นนะครับจะได้ดูปลาโลมาแล้ว
ใช่คุณพ่อ
ใช่ตอนนี้เรากำลังรอดูโชว์ปลาโลมาใช่ไหม
เราประตูเปิดค่ะคุณพ่อเราจะวิ่งเลยนะคะ
ฮะอะไรลูกอะไรอะไรฮะอะไรลูกโอ้ชาวล็อกชาวล็อก มันเขย่าหัวเลย
อยากทำไมเข้าใจ
เดี๋ยวเราเปิดประตูก่อนนะใจเย็นๆนะน้องสกัดนะ
คุณแม่กินน้ำรอพี่ปาโลมาโชว์นะคะพี่พี่
ใช่ตอนนี้เราเข้าไปนั่งข้างในแล้วคนเยอะมากเลยนะครับพร้อมยังครับสกัด
กินนมกินกินกองกำลังรอก่อนนะคะพี่
เติมพลังเติมพลังเติม
เติมพลังก่อนนะคะ นั่นนั่นมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ เย้
และขอเสียงปรบมือต้อนรับของเราค่ะคุณซึ่งทะเลและคุณทิพย์กา วันนี้เรา look at the ball the ball is here สุดยอดและขอเสียงปรบ
เบอร์ตบเบอร์
ขอบคุณค่ะ ช่วงต่อไปชมค่ะเขาออกกำลังกาย สุดยอด เสียงปรบมือไม่ดีนะคะ
ตบเบอร์ตบเบอร์
มาค่ะยังไม่สะใจนี้จัดมาเยอะจัดมาแน่นเลย ชุดต่อไปค่ะลงมาดันฝ่าเท้าเทรนเนอร์ชมค่ะเรียกว่าแฟนหกฟ้าแปดต้องลงกันเลยทีเดียว
สุกัสดูสินุ่น
แรงแรงแค่ไหนเดี๋ยวเรามาชมพร้อมๆกัน
นี่นะคะ เรานั่งรอคิวนะคะ เพื่อไปถ่ายกับพี่โลมานะคะพี่พี่ พี่มาอยู่ตรงนู้นนะคะ
ตื่นเต้นมากเลย
โนกัสโอ้โหผมมองนะคะว่าคุณแม่ทำอะไรอะคะไหนปลาโลมาอ้าปากไงปลาโลมาอ้าปาก ปากงี้เหรอ <laughs> ใช่เหรอ
ที่ปลาโลมาแล้วนะ
ไม่ใช่ปลาโลมานะคะพี่ฮิปโป
ดูคนเต็มแล้ว
นี่นะคะ ถึงคิวเราแล้วนะคะพี่พี่สิบเอ็ด ไปแล้วไปแล้ว
เดี๋ยวล้างมือด้วยนะครับ
เราต้องล้างมือทำความสะอาดก่อนนะคะพี่พี่
รู้หน้าที่
อ้าวรู้
จับพี่ปลาโลมาต้องล้างมือก่อนนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นะคะ
ติดตามน้องสุกัสด้วยนะคะ
รอพี่ก่อนไหนไหนไหน
นี่ไง
นี่เลย
ครับพี่ปลาโลมา
ไม่ได้กลัวเลยนะคะพี่พี่ ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆไม่ได้กลัวไม่ได้กลัวเลยค่ะ
แม่กำลังถ่ายรูปอยู่นะฮะ
หนึ่งสองสาม
อ่ะ
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างน้องสกัดชอบเปล่า
ไม่ใช่ตุ๊กตานะลูกไม่ใช่ตุ๊กตาลูก
ขี่ได้ไหม ไม่ได้ครับ
ขอบคุณพี่เขาค่ะบ๊ายบายขอบคุณค่ะไป กัดไปแล้วค่ะ
เป็นไงบ้างเมื่อกี้
เมื่อกี้น้องสุกัสไม่ยอมลงนะคะพี่พี่ติดใจจะอยู่กับพี่กับพี่ปาโลมา
ใจ ไม่ยอมกลับบ้านนะ
กรีดไม่อยากลงนะคะพี่พี่คุณพ่อต้องซื้อปลาโลมาไว้ที่บ้านแล้วค่ะหลังบ้าน
ที่บ้านเรามีนะปลา
ไม่ใช่อะคุณพ่อ
ที่มอนอ่ะ
ไม่ใช่อ๋อปลาโลมาตุ๊กตา <laughs> เรากลับไปให้น้องสุกัสเล่นตุ๊กตาที่บ้านนะคะพี่หลอกหลอกหลอก แล้วก็จบแล้วนะคะ กับพาน้องสุกัสเที่ยวซาฟารีเวิลด์ค่ะ นี
สนุกมาก่เลยวันนี้โอ้โห
ใช
ผ่จญภัยล่องแก่งสนุกมาก
เหงื่อเปียกด้วยนะคะ ดูทำหน้าดูทำหน้า
โอ้เหนื่อยมากหัวเปียกเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ ถ้าพี่ๆชอบนะคะ ที่น้องสุกัสเที่ยวนะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้น้องสุกัสด้วยนะ
กดกระดิ่งด้วยนะ
ใช่
อ่า
สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ยแบฮิปโปนะ
<laughs>